สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำอาหารเจทานกันนะคะ ตามไปดูเลยค่ะว่าเป็นเมนูอะไร วันนี้เมนูเจอีกตัวหนึ่งเป็นเมนูเจแซ่บๆ คือวันนี้จะนำแครอทมาตำส้มตำไทยตำแบบเจนะคะ แครอทเนี้ยจะมีสารเบต้าแคโรทีนสูงมากนะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะเพื่อน แล้วก็ในถั่วฝักยาวเนี้ยจะมีวิตามิน เอ ในมะนาวนี่ก็ มีวิตามินซีสูงมากนะ มะนาว แล้วก็ มะเขือเทศสีดาก็จะมีวิตามินซีสูงเช่นกันนะ เอ่อแล้วก็ใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสงคั่ว อันนี้จะมีวิตามินอ ีนะ ปกติจะมีกระเทียม แต่เจทานกระเทียมไม่ได้ เราก็ใส่แต่พริกแดงอย่างเดียว อันนี้พริกจินดาแดงนะเพื่อนนะ พริกจินดาแดงเนี้ยจะมีวิตามินซีสูงมาก แล้วพิเศษกว่านั้นนะ ตัวเขาจะมีสารแคปไซซีน สารแคปไซซีนตัวนี้ จะช่วยเผาผลาญ ไขมันในร่างกายเรานะเพื่อนนะ แล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยาก มีซีอิ๊วขาวเจ มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีผงชูเอ่อเครื่องปรุงรสเจเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็คือนำผักทั้งหมดเนี้ย ไปแช่ใน เอ่อแช่น้ำล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำด้วยเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาจะช่วยกำจัดสารตกค้างในผักอย่างดีเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนไม่ยากเลย ค่ะ ค่ะเพื่อน เอ่อผักนี้เราล้างผ่านน้ำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาแช่ เบกกิ้งโซดาเพื่อกำจัดสารตกค้างในผัก ทุกครั้งที่เราจะใช้ผักเราต้องใช้นะคะเพื่อน ต้องแช่แช่ไว้สิบห้านาที เบกกิ้งโซดา จะช่วย กำจัดสารตกค้างในผักได้ทุกได้ดีที่สุดเลยนะคะ เนี่ยเราก็แช่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึง แช่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ผักที่เราจะใช้ แช่ไว้สิบห้านาที แล้วไปล้างผ่านน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปแช่ทิ้งไว้สิบห้านาทีเนาะ พร้อมแล้วค่ะเพื่อน เรามาตำส้มตำไทยกันนะคะ ความเผ็ดเอาตามชอบนะ อันนี้เราใส่ประมาณสองเม็ดเนาะ โขลกไปพร้อมถั่วเลย เทคนิคการตำนี่แล้วแต่บ้านเหมือนกันนะ ปรุงเค็ม ปรุงรสนี่ก็ตามที่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ปรุงหวาน ตำไทยต้องออกหวาน ผงปรุงรสเจ แล้วก็มะนาว ความเปรี้ยวหวานความเผ็ดเอาที่ชอบนะคะ ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะเพื่อน เปลือกมะนาวมันสดมันลื่น แล้วใส่แครอท ใส่มะเขือได้เลยนะคะ อย่าลืมไปตำทานกันนะคะเพื่อนๆ ตำง่ายๆ ทานเจไม่จำเป็นต้องทานอะไรจืดๆเสมอไป เรามาดัดแปลง เมนูได้นะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอให้เพื่อนทานเจอย่างมีสุขภาพดีนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาฝากเพื่อนอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ